สูตรเด็ดไนโตฟินกับไร่ข้าวโพด
สวัสดีค่ะ ดิฉันอัญชลีเตมะยังค่ะ เป็นเกษตรกรที่อยู่ที่อำเภอแม่เปิลจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ก็ทำการเกษตรมาอยู่ที่นี่ก็ 40 กว่าปี
ทำไมถึงเป็นข้าวโพด
ต้นนึงก็ขายง่ายค่ะ แล้วก็ต้นทุนก็ต่ำ แล้วก็ดูแลก็ง่าย ผลผลิตก็ได้ดี
แล้วผลผลิตเป็นยังไงบ้างคะ
ที่ปลูกมานะคะข้าวโพดก็ฝักใหญ่โตไวใบเขียวตั้ง แล้วก็น้ำหนักดี แล้วมันเสมอกันเลยอะค่ะ
สูตรเด็ดเคล็ดไม่ลับ
ก็มีไนโตรฟินช่วยค่ะ เป็นอะไรที่พิเศษสำหรับครอบครัวเลยค่ะ ถ้ายายใช้ตัวนี้เข้าไปแล้วทำให้เราได้ลดต้นทุนในการใช้ปุ๋ยนะคะ แล้วก็มาใช้ไนโตรฟินช่วยนี่ผลผลิตเพิ่มขึ้นจากเคยได้ตันเดียวเนี่ย มันจะเพิ่มขึ้นเป็นตัน3ตัน4ต่อไร่ต้นลำต้นแข็งแรง แล้วก็มาแรงก็ไม่ค่อยมารบกวนเลยนะคะ ลดต้นทุนในการต้องใช้ยาเยอะเลยค่ะ ยายอยากชวนนะคะ ชวนเกษตรกร อยากให้ลองเปิดใจมาลองดู มาดูของยายก็ได้ อยู่ที่แม่เปิลเนี่ยค่ะ ว่ามันเป็นยังไงนะคะ แต่ก่อนก็ไม่ค่อยดีที่ควรเดี๋ยวนี้ยอมรับเลยว่า แม้แต่หญ้ารกๆของยายฝักยังใหญ่ เนี่ยเคล็ดลับของยายนะคะ อยากให้ลองใช้อันนี้ แล้วก็จะเห็นผลว่าดีจริง ๆ ค่ะ ของเขาดีจริง ๆ ในตัวฟิน
ไนโตฟิน สารเสริมอาหารพืช เพิ่มความสุขพืช พืชอารมณ์ดี ผลผลิตก็งอกงาม